สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel ทุกคนมาคลิปนี้ผมจะมาให้คำตอบสำหรับหลายๆคอมเมนต์นะผมรู้ว่าพวกคุณเนี่ยไม่อยากจะไปค้นหาข้อมูลนะครับสำหรับบางคนนะครับอาจอยากจะฟังจากคลิปของผมก็ได้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาฟังคลิปของผมนะครับ ก็มาหาคำตอบให้นะเอางี้ครับทุกคนทำไมคนกะเหรี่ยงถึงรักและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ของไทยคลิปนี้มีคำตอบนะครับ จากน้องซีลูกกะเหรี่ยง มาฟังจากปากและความรู้สึกของคนกะเหรี่ยงกันนะครับ ไปชมคลิปนี้ครับ
ทำไมคนกะเหรี่ยงถึงรักสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย คนกะเหรี่ยงมีความรักและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ไทยเป็นอย่างสูง เนื่องจากได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ที่พักพิงอาศัยอย่างปลอดภัยจากการสู้รบสงครามในพม่า สถาบันกษัตริย์ไทยให้โอกาสในการมีชีวิตที่ดีกว่า การช่วยเหลือเรื่องที่ทำกิน และการพระราชทานสิทธิ์ทำให้อาศัยในไทยอย่างสงบสุข และได้รับการยอมรับค่ะ
นี่ครับทุกคนนะรู้หรือยังนี่แหละคือคำตอบที่ทุกคนอยากจะรู้นะว่าทำไมคนกะเหรี่ยงถึงรักพระมหากษัตริย์ไทย ทุกคนสังเกตนะครับ ด้านหลังเนี่ยเห็นรูปไหมครับ เห็นรูปที่มีอยู่ทุกบ้านรูปกษัตริย์ของไทยนะครับ รูปพระเทพทุกคนนี่ไงเห็นหรือยังนะครับ ว่าเขารักและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ไทยไม่น้อยมากกว่าคนไทยเลยนะครับนะนี่คือคำตอบนะครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ คอมเมนต์นี้นะเขาบอกว่า คนกะเหรี่ยงเนี่ยเขาให้เกียรติคนไทยนะครับนะและเขาก็รักประเทศไทยนะอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเนี่ยคนกะเหรี่ยงเนี่ยเขาถึงให้เกียรติคนไทย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยไปเที่ยวที่ตามบ้านเมืองนะครับพี่น้องของชาวกะเหรี่ยงนะครับ ก็จะมีชาวกะเหรี่ยงเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นคนไทยเนี่ยเขาจะต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ เราจะเห็นตาม YouTube นะครับ จะมี YouTube นะครับสายท่องเที่ยวไปเที่ยวที่กะเหรี่ยงนะครับนะก็ได้เห็นการต้อนรับรอยยิ้มโอ้โหทุกคนเห็นแล้วอยากจะไปนะครับแล้วทุกคนมาฟังคำตอบ จากคลิปของน้องอีกเช่นเคยนะครับนะเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน
ทำไมคนกะเหรี่ยงถึงให้เกียรติคนไทย เพราะคนไทยนะคะเคยให้ที่อยู่อาศัยและเคยช่วยเหลือคนกะเหรี่ยงนะคะ คนกะเหรี่ยงจึงให้เกียรติและเชิดชูคนไทยค่ะ
นี่คือคำตอบนะครับของน้องซีลูกกะเหรี่ยงนะครับทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามนะครับแฟนเพจของน้องนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับพิมพ์ชื่อว่าซีลูกกะเหรี่ยงเราจะเห็นน้อง นะครับอย่าลืมไปกดติดตามน้องแล้วก็ ส่งกำลังใจให้กับน้องซีด้วยนะครับนะเอ้ยทุกคน ก็ นี่ก็คือคำตอบที่ทุกคน อยากจะทราบนะครับเพราะสาเหตุอะไรนะครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงถึงรักและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ไทยแล้วก็ รักคนไทย นะครับเอ้ยทุกคน เรามาฟังคอมเมนต์ของพี่น้อง ชาวไทยกันนะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงนะครับเมื่อ คนกะเหรี่ยงชาวกะเหรี่ยงเนี่ยได้ระบายความรู้สึกนะได้บอกความรู้สึกสาเหตุ ที่เขารักประเทศไทยที่เขาเทิดทูน กษัตริย์ไทย แบบนี้ เรามาฟังความคิดเห็นกันครับความคิดเห็นแรกนะครับคนนี้นะเขาบอกว่า สุดยอดนะครับสุดยอดคนสำนึกในแผ่นดินพ่อเอาตัวอย่างนี้คนดีไม่ต้องบอกเขาก็สำนึกผมขอชมเชยคนรักแผ่นดินของพ่อหลวงนะครับ คนนี้นะครับก็บอกว่า คนกะเหรี่ยงนะครับบอกว่าคนไทยเนี่ยคือผู้มีพระคุณ นะครับของคนกะเหรี่ยงเพราะฉะนั้นคนกะเหรี่ยงเนี่ยจึงให้เกียรติคนไทยเป็นอย่างมากนี่คือคนกะเหรี่ยงเข้ามาพิมพ์นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้นะเขาบอกว่าผมเนี่ย บอกเอื้นกะเหรี่ยงนะครับแต่ผมเอื้นว่าไทยดอย กะเหรี่ยงไทยดอย ก็ ชื่อเพราะนะครับไทยดอยมีผสมคำว่าไทยด้วยนะครับคนนี้นะครับบอกว่าเรารักคนกะเหรี่ยงนะ ผมเป็นคนไทย ยินดีต้อนรับคนไทยก็รักคนกะเหรี่ยงทุกคนเหมือนกันนะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า คนไทยเนี่ยใจดีนะครับช่วยเหลือไม่แบ่งชั้นวรรณะนะครับนี่คือเหตุผลที่ ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยรักและให้เกียรติคนไทยมากตราบเท่าทุกวันนี้และต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้บอกว่าขอบคุณมากนะครับ เป็นแฟนกับคนไทยไหม ไม่เอาไม่เอาเขามีครอบครัวแล้วนะตัวเอง เขามีครอบครัวแล้วนะครับ นะไปส่งกำลังใจให้น้องๆดีกว่านะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าไอ้พวกกัมพูชาเนี่ยฟังไว้ ดูเอาไว้ คนดีมีคุณธรรมมีจิตใจบริสุทธิ์นี่แหละ คือ พี่น้องของพวกเราที่แท้จริงน่ารักมากคนกะเหรี่ยงดีค่ะรู้คุณคนมีแต่เจริญนะครับ คนนี้คนบอกว่าวันนี้รักทุกคนเลยนะรักชาวกะเหรี่ยงทุกคนกะเหรี่ยงน่ารัก ทุกคนเลย และจะรักตลอดไปคนไทยเนี่ยก็ชอบกะเหรี่ยงนะคะ ไว้ว่างๆจะไปเที่ยวที่กะเหรี่ยงนะคะ คนนี้บอกว่าอยู่จังหวัดไหนคะสาวกะเหรี่ยงนะครับอยู่จังหวัดไหนเอ่ย คนนี้บอกว่ากะเหรี่ยงเนี่ยก็คือคนไทยเหมือนกันไม่ใช่หรือถูกต้องครับ คนนี้บอกว่าอยากได้คนกะเหรี่ยงเป็นลูกสะใภ้อ้าว นะ พี่น้องชาวกะเหรี่ยง สาวกะเหรี่ยงคนไหนดูอยู่ มาคอมเมนต์หน่อยนะครับ มีคนอยากได้ ลูกสะใภ้เป็น สาวกะเหรี่ยงนะครับ คอมเมนต์เลยนะทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เนี่ย เขาบอกว่า คนนี้บอก หนูพูดจาดีน่ารักมากเป็นกำลังใจให้นะ จากใจคนไทยขอบคุณที่รักประเทศไทยและรักกษัตริย์ไทยของพวกเรานะคะขอบคุณมากๆไทยก็รักเธอนะพี่น้องชาวกะเหรี่ยงครับโอ้มีแต่คอมเมนต์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยก็รักพี่น้องกะเหรี่ยงเราคือมนุษย์ชาติขอบคุณ ที่รักพระมหากษัตริย์ของพวกเรานะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า พวกเราคนไทย ก็รัก พี่น้องชาวกะเหรี่ยงเหมือนกันขอบคุณมากมีรูปพระเทพข้างหลังด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า รักเธอที่สุด นะ รักเธอที่สุดขอบคุณ ขอบคุณครับเห็นด้วยครับ คนนี้บอกว่าอย่ารบกันนะ ทำมาหากินแลกเปลี่ยนสินค้าดีกว่าปลูกพืชผักค้าขายดีกว่าเออจริงที่ถามหมายถึงกอทุเลครับอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมานะคนนี้นะเขาบอกว่าคนกะเหรี่ยงเนี่ยคือคนประเทศไทย แต่ก่อนฝรั่งเศสเนี่ยตัดแผนที่เขตแดนไปให้พม่านะครับเขาเป็นคนไทยมาก่อน นะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่ากะเหรี่ยงนะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งของไทยและขอให้รักกันไว้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าดีมากเลย ทำให้คนไทยหลายคนมองกะเหรี่ยงดีขึ้นครับ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้นะเขาบอกว่า นี่แหละที่เรียกว่าคนไม่ลืมคุณคนที่เคยช่วยเหลือขอบคุณพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ที่รักและเทิดทูนประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่าถูกต้องแล้วครับ ที่นี่ประเทศไทยเราเป็นพี่น้องกันกับกะเหรี่ยง คนไทยยินดีต้อนรับและรักพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกคนนะครับ นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้ครับว่าผมก็รักชาวกะเหรี่ยงเช่นกันครับเพราะเราเป็นพี่น้องกัน นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักพระมหากษัตริย์ไทยของพวกเรานะครับขออนุญาตนะครับน้ำมูกไหลอีกแล้วพ่อแม่พี่คุณเอ้ย คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าขอบคุณมากนะคะน้องซี เป็นกำลังใจให้นะคะ ไทยรักกะเหรี่ยงเป็นญาติพี่น้องกันจ้าน้องซี เห็นไหมมีคนไทยมาคอมเมนต์นะน่ารักมากๆเลยนะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่านี่แหละ นะรู้หรือยังคะว่าทำไมคนกะเหรี่ยงถึงรักสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย อยากให้ทุกคนแชร์คลิปนี้ ไปเยอะๆนะคะนี่ครับ ช่วยนะช่วยแชร์คลิปของผมด้วยนะครับขออนุญาต หลายคลิปนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนแชร์ไปนะครับแชร์ไปเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าถ้าเขมรสำนึกได้ครึ่งของชาวกะเหรี่ยงนะก็คงดีสงครามคงไม่เกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ทำไมผมคนไทยถึงรักพี่น้องชาวกะเหรี่ยงครับ รักชาวกะเหรี่ยงหรือว่ารักสาวกะเหรี่ยงล่ะครับ คอมเมนต์หน่อยสิ สาวกะเหรี่ยงมีแต่คนน่ารักน่ารักนะ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าขอให้ไทยและกะเหรี่ยงเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าพูดเก่งนะไม่ว่าแต่ซีหรือคนกะเหรี่ยงทุกคนรักคนไทย เลยผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยก็รักคนกะเหรี่ยงเหมือนกันครับในฐานะที่ผมเป็นคนไทยก็รักพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกคนนะครับ I love you คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า ขอบคุณนะครับนะ ขอบคุณน้องมากๆยอดเยี่ยมครับยินดีที่เราสองฝั่งแม่น้ำที่มีความดีและรักกันเสมอมา คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า รักพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกคนนะครับ น้ำมูกไหลอีกแล้วครับ แปลกมากนะ ผมเพิ่งกลับมากรุงเทพได้วันเดียว ผมก็เป็นหวัดแล้ว เป็นหวัดเฉยงงจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่า เพราะเราเคยเป็นพี่น้องกันนี่ครับ นะที่ร่วมรบกันมาเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตลอด เคียงมาก่อนเราเป็นคนชนชาติเดียวกันที่ถูกคนอื่นเนี่ยมาแบ่งแยกเท่านั้นเอง ขอบคุณมากนะครับขอให้เป็นพี่น้องกับคนไทยต่อไปนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ขอบคุณน้องซีนะคะ ขอบคุณมากๆที่รักและเทิดทูน พระมหากษัตริย์ไทยของพวกเรารักเหมือนลูกทุกคนถ้าไม่ทำผิดกฎหมายนะคะ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้ครับว่าขอบคุณนะคะ ที่รักประเทศไทยเราคนไทยก็รักคุณเช่นเดียวกันนะครับจงจดจำไว้ตลอดกาลนะขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาว่ารักกะเหรี่ยงมากนะครับ นะนี่ก็เป็นคนนี้บอกว่าอยากมาเที่ยวบ้านชาวกะเหรี่ยงจังเลย นะครับนะ นี่ก็เป็น ความรู้สึกนะของพี่น้องชาวไทยนะครับที่มีความรู้สึก ต่อพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับที่ได้มาบอกความรู้สึก นะครับว่าสาเหตุที่คนกะเหรี่ยงเนี่ยรักและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ไทยนะครับต้องบอกเลยว่า หลายคลิปที่ผมได้ลงไปนะครับนะก็ มีเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยแล้วก็รูปธงชาติไทยรูปพระมหากษัตริย์ไทยทั้งนั้นนะครับแล้วก็ ทุกหมู่บ้านนะครับ ทุกหมู่บ้านของกะเหรี่ยง จะมีรูปพระมหากษัตริย์ไทย ทุกหลัง นะครับและอีกอย่างนะครับธงชาติไทย ก็จะอยู่สูงกว่าธงชาติของเขาด้วยเพราะว่าเขาให้เกียรติ ประเทศไทย นะครับนี่แหละครับ คือสาเหตุ ว่าทำไม คนกะเหรี่ยงถึงรักประเทศไทยและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ไทย และให้เกียรติคนไทย นี่คือคำตอบจาก น้องซีลูกกะเหรี่ยงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณน้องซีลูกกะเหรี่ยงด้วยนะครับนะที่ได้มา บ่งบอกความรู้สึกให้พี่น้องชาวไทยนะครับได้รับรู้นะครับยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามน้องนะครับที่ Facebook ซีลูกกะเหรี่ยงตามนี้เลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟัง คอมเมนต์นะครับแล้วก็ความรู้สึกของ ชาวกะเหรี่ยงแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันดูนะครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะเอามาให้อะไรมาให้ทุกคนฟังอีก ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เป็นหวัดอีกแล้ว เสื้อตัวเนี้ยผมเปียก ไปหมดแล้ว งงจริงๆเนาะ ผมกลับจากอีสานเนี่ยทุกคน อีสานเนี่ย ชุมแพเนี่ยมันกำลังสีฮ้อนเนาะ ผมกลับมาเนี่ยมันก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่แล้วเนาะ แต่ว่า ผมกลับมาในมือเดียว เป็นหวัดเฉย ที่กรุงเทพเนี่ย มันบ่ฮ้อน มันบ่หนาวครับ อบอ้าวอีหลี อยู่บ่ได้ครับ อบอ้าว กรุงเทพ โอ้ ห้องแฮนบ่ ห้องฮ้อนก็บ่มีแอร์ อาศัยพัดลมอย่างเดียวครับ ยามกลางคืนนะ เฮ้ย แต่ก็ต้องสู้ครับ สู้ต่อไปนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สืด สืดกันอยู่เนี่ย สูดกันอยู่นั่นแหละ โอ้